ตื่นมาให้กับไจตนย์ FM91 Trafficpro
ตื่นมาให้สวัสดีค่ะ มาแล้วเวลาของเราแบ่งปันกัน 4-5 นาทีนะคะ เป็นพอได้พูดได้คุยกันให้หายคิดถึง พอได้แบ่งปันกันให้รู้ว่าสิ่งที่ได้มาได้ยินได้ฟังได้มีประสบการณ์มา เป็นสิ่งที่อยากจะแบ่งปันขอแบ่งปัน และเหนือสิ่งอื่นใด คนพูดเนี่ยแหละค่ะ ได้ก่อน <laughs> ต้องขออภัยด้วยคนพูดได้ก่อน ถ้าหากว่าเอาคำพูดนั้นเอาสิ่งนั้นที่ได้ยินได้ฟังได้เรียนรู้ได้ศึกษาปฏิบัติได้มีประสบการณ์มา แล้วก็นำมาขัดเกลาใจตัวเองนะคะ เราแบ่งปันกันแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่นี่ FM91 Trafficpro ตื่นมาให้กับไจตนย์ เราคุยกันเรื่องของธรรมะของพ่อนะคะ ธรรมของพ่อ ธรรมะของพระราชา ทศพิธราชธรรม ซึ่งก็เป็นธรรมะที่เราคุยกันมาทั้งเดือน เรายกให้เดือนนี้เป็นเดือนของพ่อ แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ระบุเจาะจงลงไปว่านี่คือข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5นะคะ ก็เป็น เรื่องที่เราแบ่งปันกันตามสถานการณ์ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็โยงใยเข้ามาถึงธรรมะของเรา ธรรมะที่ถ้าหากว่าเป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้ปกครอง เป็นผู้บังคับบัญชา เป็นหัวหน้านะคะ เป็นพี่ เป็นคนที่มีธรรมะทศพิธราชธรรมอยู่ในใจแล้วก็ถือปฏิบัติ มันก็จะทำให้ผู้ที่อยู่ใกล้เคียง ผู้ที่อยู่แวดล้อมเนี่ยมีความสุขอยู่กันแบบสงบสุขทีเดียวค่ะ เราคุยกันเรื่องเมื่อวานความไม่โกรธเนาะ เราเลยคุยกันต่อไปถึงพรหมวิหาร4ว่าจริงๆแล้ว มันมาจากถือสาก่อนนะคือถือสานะมันโกรธนะ แล้วมันไม่โกรธอย่างเดียวมันต่อไปมันผูกโกรธด้วย โกรธ ผูกเอาไว้ เคยโกรธเรื่องนี้โอ้โหเห็นหน้าอีกทีโกรธอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือถ้าเราถือสานะใครหนักเขาไม่หนักนะเพราะเขาทำให้เราโกรธเขาไม่รู้หรอก <laughs> บางทีเขารู้แต่เขาก็จบของเขาไปแล้วแต่เราอะเราเก็บเอาไว้เราคิดขึ้นมาทีไรโอ้โหคนนี้เคยว่าเราอย่างนี้เลยนะแรงมากเลยนะเนี่ยอะไรเงี้ยนะคะแล้วเราก็โกรธแล้วก็ผูกเอาไว้ผูกเอาไว้เดี๋ยวมันก็โผล่ขึ้นมาเดี๋ยวมันก็โผล่ขึ้นมาใหม่โกรธมาอีกนะคะหน้าเขียวหน้าดำมือกำแน่นอะไรอย่างเงี้ยก็มันเป็นสิ่งที่เราได้รับทั้งนั้นเลยอะไรก็ตามที่เรา ทำไปเนี่ยคิดดำริถึงสิ่งใดมีจิตปักลงไปในสิ่งใดเนี่ยภพเกิดขึ้นแล้วนี่เป็นคำของพระพุทธเจ้าภพคือความมีความเป็น ไม่ใช่ทวิภพหรือภพนั้นภพนี้นะคะภพคือความมีความเป็นเมื่อเราบันทึกเก็บไว้มัน โอ้โหจบกันเลยมันอยู่ในนั้นแหละมันอยู่ในตัวของเรานี่แหละมันไม่ไปไหนนะคะอยู่ดีๆวันดีคืนดีมันก็โผล่ขึ้นมาให้เราหงุดหงิดงุนง่านให้เราเครียดให้เรา มีความรู้สึกไม่มีความสุขซะได้อย่างนั้นอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งมั่นอยู่กับตนเองพระพุทธองค์ตรัสว่า เธอทั้งหลายจงมีตนเป็นเกาะก็คือทำตนให้พ้นจากห้วงน้ำคือโอคะสี่เหมือนกับเกาะกลางมหาสมุทรที่น้ำท่วมไม่ถึงมีตนเป็นที่พึ่งไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งจงมีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นที่พึ่งไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งอยู่เถิด บุคคลมีตนเป็นเกาะมีตนเป็นที่พึ่งไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งมีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นที่พึ่งไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งอยู่เป็นอย่างไร ก็คือภิกษุในธรรมวินัยนี้พิจารณาเห็นกายในกายอยู่มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่มีความเพียรมีสติสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้พิจารณาเห็นจิตในจิตพิจารณาเห็นธรรมในธรรมซึ่งจริงๆแล้วสิ่งตรงเนี้ยมันเป็นการพิจารณาใคร่ครวญด้วยสติปัฏฐาน4นะคะก็คือมีตนเป็นเกาะนี่แหละเมื่อเรามีตนเป็นเกาะมีธรรมเป็นเกาะเราก็มีตนเป็นที่พึ่งไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งได้ เราก็อยู่อย่างมีความสุขเพราะมีตนเป็นที่พึ่งไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งมีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นที่พึ่งไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งอยู่ ก็แบ่งปันกันเท่านี้นะคะเราจะกลับมาใหม่วันจันทร์ค่ะพบกันวันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่นี่ตื่นมาให้กับไจตนย์วันนี้สวัสดีค่ะ